เรียกได้ว่ากระแสปังอย่างต่อเนื่องสะกดทุกสายตากับอิงฟ้าวราหะ ในการประกวด Miss Grand International 2022 รอบชุดบาหลี Balinese Costume ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่ารอบนี้เก็บทุกรายละเอียดตั้งแต่การศึกษาเตรียมเรื่องราวและ inner อารมณ์ในการที่จะ present ชุด โดยอิงฟ้าได้เดินในเซตที่ 4 มาในชุดสีแดง เครื่องหัวสีทองอร่าม ลวดลายสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวบาหลี เรียกเสียงเชียร์ได้อย่างล้นหลามเมื่อปรากฏกายด้วยการร่ายรำและจริตจิกกล้อง ส่งอารมณ์ในการเดิน การเคลื่อนไหวร่างกายที่มีเสน่ห์นำเสนอความเป็นนางพญาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งอิงฟ้าได้โพสต์ข้อความลงทางทวิตเตอร์ว่า I'm excited to wear the national costume of Indonesia. It's so beautiful and I'm intent to present it to the best of my ability. นอกจากนี้ยังได้เผยผ่านไลฟ์สดทางอินสตาแกรมหลังประกวดเสร็จว่า เรื่องราวที่ฟ้าจะนำเสนอตามเรื่องราวของบ้านเขาแอบไปศึกษามาว่าคู่รักแต่งงานกัน แต่ไม่สามารถมีลูกได้ ผู้ชายเลยออกเดินทางแล้วไปติดเกาะ ซึ่งเจอผู้หญิงรูปงามบนเกาะ ผู้ชายหลงรักสาวรูปงามคนนั้นก็เลยแต่งงานกันและมีลูกด้วยกัน หลังจากนั้นภรรยาคนแรกก็มาเห็น แต่ผู้หญิงรูปงามที่อยู่บนเกาะคือปีศาจ หลังจากที่รู้ว่าชายที่รักแต่งงานแล้ว เลยโมโหและโกรธฆ่าทุกคนทิ้ง และให้ลูกตัวเองเป็นผู้ดูแลเกาะต่อไป ตอนแรกที่ได้ฟังแล้วคิดถึงเรื่องพระอภัยมณีบ้านเรา เลยตั้งโจทย์ในการเดินให้กับตัวเองว่า การเดินของฟ้าคือจะเดินยังไงให้ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับความรัก จริตตอนเล่นผ้า คือสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิด บางทีความงามอาจจะบดบังบางอย่างเอาไว้ จากการที่ทำการบ้านมาอย่างดีและตีโจทย์แตกทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆ จนดันแฮชแท็กอิงฟ้า Balinese Costume ติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งของโลก และอันดับหนึ่งของประเทศไทย และอันดับหนึ่งของประเทศเวียดนาม ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง ขอบคุณภาพจากอิงฟ้า Official Fan ด้วยค่ะ และเมื่อเข้าไปส่องแฮชแท็กดังกล่าว ก็จะพบกับคอมเมนต์ชื่นชมอย่างมากมาย แฟนๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อิงฟ้าสวยและโดดเด่นมาก แถมยังชมจริตการเดินและ inner ของอิงฟ้าที่ถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี เช่น present ได้ดีเลยนะ จริตเล่นผ้าคือเลิศ คือปัง ท่าทางไม่มากไม่น้อย ให้เครดิตตัวเองได้เลยนะคะ ที่ทำการบ้านก่อนการขึ้นโชว์ นางปีศาจที่จะทำให้มนุษย์ลุ่มหลงต้องแบบนี้ น่ามอง น่าค้นหา ชะม้อยชะไม้ชายตา จนละสายตาไม่ได้ หลงไหลจับจิตจับใจ เก่งมาก หรือว่าจะเป็นอีกคนนึงก็จะบอกว่าหมุนแบบ full turn มันน้อยไปค่ะ พี่ฟ้าหมุนให้แบบวงกลมเลย แทบจะรำโชว์บนเวทีอยู่แล้ว movement การขยับมีพลังมาก ไม่อยากจะอวยแต่สวยมากเวอร์ เห็นมากับตา อีกคนนึงก็จะบอกว่า องค์แม่ลงมาก ขลังมาก เก่งมากเลย อีกข้อความหนึ่งก็คือ ไม่ใช่แค่มหาชนในประเทศแล้วนะ มหาชนทั่วโลกแน่นอน อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เราเอามาให้ดูกันนะคะ ที่สุดทำได้ดีมากไม่มีที่ติเลย ทางช่องเชื่อว่าสาวอิงฟ้าเองก็คงจะดีใจและก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆนะคะ ที่การเตรียมตัวในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จไปได้อย่างดี และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆทุกคน วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็มีคลิปตอนที่สาวอิงฟ้าออกมาโชว์รอบชุดบาหลีด้วยนะคะ ไปรับชมกันอีกรอบได้เลยค่ะว่าสาวอิงฟ้าตีโจทย์แตกขนาดไหนแล้ว present ชุดออกมาได้ดีมากแค่ไหน
Grand Thailand.
สำหรับใครที่ชื่นชอบ ชื่นชม และอยากจะเป็นกำลังใจให้สาวอิงฟ้า ก็อย่าลืมโหวตให้สาวอิงฟ้ากันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ